นักเรียนเปิดมาที่หน้า 39 แล้วใช่ไหมคะ 39 จะเป็นเรื่องของการหาผลบวกโดยใช้ตาราง แผ่นร้อยแล้วก็แผ่น10แล้วก็แผ่นหน่วยนะคะนักเรียนดูตรงนี้ค่ะคุณครูเคยสอนแล้วว่าเจ้าเม็ดเล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของหลักอะไรคะ
หน่วย
หลักหน่วยพอหลักหน่วย10ตัวมาต่อกันกลายเป็นแท่ง เรียกว่าแท่งอะไรลูก
หลักสิบ
แท่งหลัก10พอแท่งหลัก10 10แท่งกลายเป็นแผ่นหลัก
ร้อย
ร้อยใช่ไหมคะทีนี้พอมันมีหลักร้อย1แผ่นก็คือ100มีแท่ง10 1แท่งก็คือ1 10มีตัวหน่วย5ตัวก็คือ5หน่วยเพราะฉะนั้นจากรูปนี้ก็เลยได้เป็น115สีน้ำเงินล่ะได้เท่าไหร่คะ
110
118ใช่ไหมคะทีนี้เขาก็ให้เราเอาสองสีเนี่ยมาซ้อนกัน กลายเป็นภาพนี้เห็นไหมคะกลายเป็นภาพนี้ก็คือแผ่นสีเหลือง1แผ่นแผ่นสีน้ำเงิน1แผ่นก็เป็น200แล้วก็แท่ง10มาอยู่เรียงกันก็กลายเป็นกี่สิบคะเนี่ย30ใช่ไหมคะและตัวหน่วยก็เหลืออยู่3หน่วยนั่นก็คือการรวมร่างกันนั่นเอง ทีนี้เรามาดูทีละอันดูข้อที่1ก่อนนะคะข้อที่1ตรงโซนสีเหลืองมีแผ่นร้อยกี่แผ่นคะลูก
สองแผ่น
2แผ่นมีแท่ง10กี่แท่ง
สี่
4แท่งและหลักหน่วยอีก1ก็เลยได้ออกมาเป็น241แท่งสีน้ำเงินต่อไปดูด้านสีน้ำเงินบ้างมีแผ่นหลักร้อยกี่แผ่น3แผ่นแท่งหลัก10 1แท่งแล้วหลักหน่วยล่ะ1 2 3 4 5 6 7ได้ออกมาเป็น317ทีนี้เขารวมล่างเห็นไหมคะ รวมล่างกลายเป็นว่ามีแท่งมีแผ่นร้อยสีเหลืองกับสีน้ำเงินรวมกันทั้งหมดกี่แผ่นคะลูก1 2 3 4 5ถอดออกมาได้เป็นเลข500ต่อไปแท่ง10มีกี่แท่งคะ1 2 3 4 5มี5แท่งก็คือ50และมี ตัวหน่วยกี่ตัวนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8มีตัวหน่วย8ตัวหน้าตาแบบนี้คล้ายกับการ อะไรนะ
กระจาย
กระจายเพียงแต่ว่าการกระจายต้องเปลี่ยนคำว่ากลับเป็นตัวอะไรเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายอะไรคะ
บัว
เครื่องหมายบวกถึงจะเป็นการกระจาย เพราะฉะนั้นคำตอบตอบว่าเท่าไหร่คะลูก
558
ถูกต้องครับผม 558 เขียนเป็นเลข
ไทย
อะไรไทยไม่มีนะ เลขอะไรนะ อาราบิกหรือว่าเลขไทย เอาอะไรกันแน่ เลขไทยค่ะ เท่าไหร่นะครับบอล
558
558 จำได้ว่ามีคนนึงเขียนเลข6กลับด้าน เลข6ไทย ใครไม่รู้จำไม่ได้ แต่มันมีอยู่ เนาะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆว่าเลขไทยหันหน้าไปด้านไหนนะคะ ถ้าเป็นในข้อสอบอะไรอย่างนี้ครูไม่ให้คะแนนนะ ถือว่าเขียนผิดนะลูกนะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ ง่ายๆเลย ตรงนี้เขานับให้แล้วใช่ไหมคะ แผ่นร้อยกี่แผ่นลูก 1แผ่น แท่ง10กี่แท่ง เฮ้อ กี่แท่งคะ 5แท่ง หน่วยกี่ตัว 2 หน่วยรวมเป็นเท่าไหร่ 152 ฝั่งสีน้ำเงิน 275 เพราะฉะนั้นเอามารวมกัน เอานับสิลูก ได้เป็นแผ่นร้อยกี่แผ่น 1 2 3 4 เท่ากับเท่าไหร่ 400 มีแท่ง10กี่แท่ง 2 แท่งมีค่าเท่ากับ 20 มีตัวหน่วยกี่ตัว 1 2 3 4 5
6 7
เพราะฉะนั้นรวมกันได้
427
427 เขียนเป็นเลขไทย 427 ผ่านไหมคะ
ผ่านครับ
ผ่านไหมคะ ถูกหรือเปล่า
ถูกครับ
ถูกครับ สบายมาก ต่อไปหน้าที่ 40 บ้าง เพราะฉะนั้นเราไปอย่างรวดเร็วได้เลยใช่ไหมคะ ตรงนี้ครูขอมาฝั่งนี้เลย โอเคไหม นับซิแผ่นร้อยมีกี่แผ่น 1 2 3 4 5 6 ระวังตาลายนะจ๊ะ 600 แผ่นแท่ง10มีกี่แท่ง
2
2 แท่งตอบ
1
20 และก็มีตัวหน่วยกี่ตัว 1 ตัวรวมได้เท่าไหร่คะ
620
621 จบไหมคะ คนที่ทำเสร็จแล้วถูกหรือเปล่า ถูกนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ มานับกัน แผ่นร้อยมีกี่แผ่น 1 2 3 4 5 6 ได้เท่าไหร่คะ 600แท่ง10มีไหม ไม่มีใส่0ตัวหน่วยมีไหม ไม่มีใส่0เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเอาไปรวมกันกลายเป็นแผ่นร้อยไปแล้วใช่ไหมคะรวมกันได้6อะไรลูก600เลข6เขียนหันหน้าไปทางด้านซ้ายแบบนี้นะจ๊ะ ต่อไปข้อที่5จ้าข้อที่5เอารวมกันมานับฝั่งนี้เลยตารางแผ่นร้อยมีกี่แผ่น 1 2 3 4 5 5แผ่นใส่เลขอะไรครับ
500
500แท่ง10มีกี่แท่ง
2
2แท่งใส่เลข20แล้วก็ตัวหน่วยมีกี่ตัวคะ
5
5ตัวใส่เลข5คำตอบที่ได้คือ
220
ฮะ
525
525นะคะอย่าหลำนะคะ หลำคืออะไรคะครู 525ถูกต้องไหมคะ อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิคะหนูแตงข้อ3ค่ะลูกข้อ5ค่ะลูก หน้าอะไรหน้า40จ้า
40ทั้งสี่
ถูกไหมคะ ทำไมแตงยังทำหน้างงอยู่เลย
ถูกค่ะ
แตงตอบเท่าไหร่ ไปหน้าถัดไปนะคะ แตงทำหน้างงใส่ครูอะหน้า41ค่ะทีนี้เขาให้เราเอามารวมกันคนเดียว แล้วนักเรียนบอกคุณครูสิว่าเราจะนับแผ่นไหนรวมกันก่อนระหว่างแผ่นร้อยแท่ง10หรือว่าตัวหน่วย ถูกต้องปรบมือบอลหน่อยเห็นไหมมานั่งเองแล้วตอบเก่งมากเลยเอาตัวหน่วยมารวมกันก่อนตัวหน่วยทั้งสองฝั่งมารวมกันได้กี่ตัวจ๊ะ
10
ตอบแบบมั่นใจมากเอามานับค่ะ1 2 3 4 5ฝั่งนี้6 7 8 9ค่ะลูกสาว ใส่เลข9รอไว้ก่อน ต่อไปแท่ง10ค่ะฝั่งสีเหลืองมีกี่แท่ง1 2 3 4ฝั่งสีน้ำเงิน5 6 7 7 10เยอะเลข7
วันนี้ไม่ยังมาหูคนเดียว
แล้วก็แผ่นร้อยฝั่งสีเหลือง1 2ฝั่งสีน้ำเงิน3 4ใส่เลข4ได้ไหมคะ ได้เนาะไม่ยากเนาะให้นับจากตัวอะไรก่อนนะ
หน่วย
หน่วยก่อนแล้วค่อยไป10แล้วค่อยไปร้อยนะจ๊ะอ้าวข้อต่อไปดูอย่างรวดเร็วหน่วยรวมกันเท่าไหร่
แป
1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ต่อไปแท่ง10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11มันได้11ทำยังไงดี ใส่เลข1แล้วก็ทดเป็นตัวแผ่นร้อยอีก1ใช่ไหมคะเอานับแผ่นร้อยค่ะ1 2 3บวกที่ทดอีก1เป็น4จ้า อะไรครับบอล ยิ้มหวาน ยิ้มหวานนี่ถูกไหมเนาะ
7 8 9
ต่อไปข้อที่3สุดท้ายแล้วจ้ามานับหน่วยด้วยกันนะจ๊ะเริ่มจ้า1 2 3 4 5 6 7 8แล้วไปบวกต่อค่ะ8แล้วก็9 10 11 12 13 14 10 17ใส่เลข7ทด1ในแท่งถัดไปก็คือแท่ง10ใช่ไหมคะนับแท่ง10ค่ะ1 2 3 4 5 6 7อีกฝั่งหนึ่ง8 9 10 11 12ทดอีก1เป็น13ใส่เลข3ทด1ต่อไปนับแผ่นร้อย1 2 3 4 5บวกอีก1เป็นเลข6ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ637ค่ะจบค่ะ